สวัสดีค่ะ วันนี้เมียช่างพามาวัดลาดหวายนะคะ ค่ะวัดลาดหวายใกล้ๆที่เมียช่างอยู่เลยจ้าเนาะมากราบไหว้สักการะบูชา พระนะคะ เข้าวัดทำบุญกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะคะ ก็มีพระให้บูชานะคะ ซึ่งวัดลาดหวายเมียช่างและครอบครัวจะมาเป็นประจำนะคะ จะมาสักการะบูชาตลอดนะคะ เพราะว่า ใกล้บ้านนะคะ แล้วก็มี ที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ค่ะ เมียช่างก็จะมากราบไหว้อย่างเงี้ยค่ะ ประจำเลยนะคะ วัดอันดับแรกที่เราจะไปทำบุญก็คือเมียช่างจะบ้านเมียช่างจะมาวัดลาดหวายเป็น ที่แรกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สถานที่ก็คือเดินไปก็จะมีให้ถวายสังฆทานด้วยนะคะ ค่ะ ก็เลยพา เอฟ ซี มาไหว้พระทำบุญนะคะ ขอให้ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ